ที่บอกผม
นับเป็นเกียรติที่ผมจะร่วม สู้ตายกับพี่
อย่าเพิ่งตายกันนะสองคน
ที่ไม่รู้หลังจะมาเปล่าวะ
พยายามดูรอบๆเลยพี่กวาดเลยกวาดตาเลย
จัดการเนี่ยแหละ
นั่นน่ะดิ
กับปืนพก
โอเค
ผมก็เต้นผมก็
จุด D5
shotgun ยังเหลืออยู่เยอะใช่ไหมพี่
เต้นทุกวันนะเว้ย
ฮะ
shotgun เหลือเยอะอยู่ใช่ไหมลูกกระสุนนะ
พี่ อยู่ บนโลกนานกว่า
กูเหลือ 7กล่องเอ้ยกูเหลือ3กล่อง
เฮ้ยเหลือ
เออปืนพกอีก7กล่อง
พี่ซอมบี้เยอะเกินไปเปล่า
โอ้ เป็นไปได้พี่ผมฆ่าไป
อาจจะเจอเพื่อนอาจจะฆ่าคนไปด้วย กระสุนเติมก่อนเติมก่อน
912ตัว เศร้าไปแล้วอะ
พี่
หมดหมด เปลี่ยนปืนก่อน
ถอยมาละ
เออไม่มีกระสุนให้กูวะ
มัน อืม พี่หลัง
เออ หลังมึงหลังมึงนะ
ถอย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 ยาวถอยยาวถอยถอยยาวเลยพี่หลังพี่
หลังมาอีกหลังมาอีกหลังมาอีก
อีกเยอะพี่พวกมันอีกเยอะ
ยังไงก็ไม่หายเศร้า
เดี๋ยวมาสุดแป๊บนึงพี่ ซ้าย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 มือเคลียร์ละเคลียร์ละ
หลังมาหลังมาหลังมา
เยอะป่ะพี่
ตัวนึงตัวนึง
ชิบหายแล้ว
กูตัวมาทางถอย
เกือบแล้วเกือบแล้วถอยยาวเลย
อยู่คนละที่กับพวกพี่เลยนะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่พี่ไม่ได้ขึ้นลำกล้องอ่ะ กด X กด X ขอบใจพี่ เดี๋ยวมาสุด
โอ้โอ เกือบโดนซอมบี้
เดี๋ยวกระสุน
เฮ้ยผมหายเศร้าแล้ว
ถ้าไปกลางเมืองน่าจะเยอะกว่านี้
โอ้มีผักเน่าเต็มเลย โอ้มันเน่าทุกอย่างแล้วมั้งเนี่ยผมจะมา เฮ้ยน้ำมันมะกอก ตาล มียีสต์ด้วยเบกกิ้งโซดา มาเก็บส่วนผสมเครื่องปรุงดีกว่า
เจอเหรอพี่
แยมผลไม้
อืม
เฮ้ยน้ำมันพืชปะวะ
หมดแล้วมั้ง
มาอีกพี่
น้ำมันพืช
กระสุนตกโคตรเยอะเลย
ซอสถั่วเหลืองซอสมะเขือเทศมัสตาร์ดซอสพริก เนยเอ้ยเนยเหรอวะ
มีคนละเนยแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> กาแฟ มีใครชอบกินไหม
ชอบนะ
มักกะโรนีอบชีส
อร่อยเลย
เพื่อเอาไปทำผัดมักกะโรนีปึ๊บใส่ชนิดก้อนเอ้ยเราไปทำ น้ำต้มซุปได้
พนอเหรอ
ไป เออเออใช่เป็นก้อนเลยพี่เป็นคนอเลย เดี๋ยวผมกินน้ำอัดลมก่อนนะ
ส่วนกูน่าจะหมดแล้วต้องแกะแล้ว
โอ้โหไม้เบสบอล เป็นล้านเลยพี่มีแบบเหล็กแบบไม้อะ <coughs> พี่เราสำรวจด้วยกันดิ
ไปเลย
เราแยกกันแล้วแบบผมกลัวตายเหลือเกิน
กลัวพี่ตาย
ทุกคนทุกคนทุกคนตาย
เออกูตาย
เอาไม่ให้โรงเรียนไม่ได้ทำอะไร โอ้ยตรงนี้มีพี่
รถไฟ นี่
อุ้ยหลายตัวเลย
ชัวร์ชัวร์ เฮ้ยโหข้างนอกก็มีข้างนอกก็มี โอ้ยเหี้ยขวดไม่โกงจัด กูตีโดนไหมเนี่ย ตู้พังว่ะ ห้องนี้เปิด
แม็กถามหา โยโย่
แต่มันใช้ไม่เป็น ที่เป็นแพทย์กับกุ๊ก
แพทย์กับ เออกับกุ๊ก <coughs> พวกดูแลสุขภาพคนในหน่วยอะเดี๋ยวผมเป็นแบบว่า นั่นแหละ
ใช่พี่เรื่องอาหารการกินแล้วก็ปฐมพยาบาล
ส่วนพี่แม็กจะเป็นคนหาของหาสัมภาระแล้วก็หาเสบียงพี่เป็นหน่วยกล้าตายพี่ต้องฆ่าทุกคน
ไปตามเป็นแท้ง
ไหน
พี่อย่าให้ของหนักเกินไป
งั้นใครไม่มีอาหารนะก็มานี่นะ
เฮ้ยงานช่างไม้เล่มสาม
นะ แบ่งกันนะแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
ครับผม
อ่านหมดไม่สนลูกใคร
แบ่งกัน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  เยอะมากเยอะมาก เยอะมาก เยอะ
<laughs>
เยอะมากแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เฮ้ย ใครเขาวางอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงมาเก็บอาหารไปก่อนเสียดายของ
พี่ไม่ต้องห่วง เปิดไฟก่อน
เดี๋ยวผมกิน
อุตส่าห์ผัด ไอ้ตามมึงเก็บไปหมดกินหมดคนเดียวก็ได้ไม่ต้องแบ่งใคร
ซอมบี้เยอะจังอะ
มัน
เฮ้ย
ตามใครมาเอ้าแล้วกูตกใจเพื่ออะไรก่อนกูก็เห็นมันตีกันอยู่เมื่อกี้อ๋
กระจกแตก
โอ้ยโดนผลักล้ม
ออ๋อเฮ้ยไอเสือโดนแดกไอเสือโดนแดกไอเสือโดนแดก
<laughs> ไม่โดนไม่โดนผมโดนผลักล้มเฉยๆพี่ดูเช็คให้ผมหน่อยดิ อากาศเอ้ยไม่เป็นไรผมไม่เป็นไร
ไอ้ตังไอเสือโดนแดก
ใช่เหรอ
ไม่ <coughs> ผมโดน สะดุดเท้าเฉยๆคือผมอะ อืม
อุ้ยเจ้าเม่นแพนเค้กกูก็มีอะไรนอนก่อนแล้ววะ กูหาพี่แม็กไม่เจอ เฮ้ยซอมบี้เข้ามาได้ไงเนี่ย
เดินเลยไปแล้ว
อะไรนะพี่
เดินเลยไปแล้ว
ห้องไหนอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โคตรบูลลี่เลยไอ้เหี้ย
มึงเปิดแดงมามาติวมา
<laughs>
พี่ซอมบี้มันเริ่มมาแล้วเราทำไงดีอะ
เฮ้ยถ้าจะใช้มันก็ต้องวางกระเป๋าลงพื้นก่อนแล้วค่อยหยิบของขึ้นมานี่หว่าไอ้เหี้ยโคตรเจ๋ง เหี้ยโคตรเจ๋งเลยแม็กไอ้สัสคิดได้ไงวะไอ้เหี้ย
เขาชมหรือเขาด่าวะ
มึงเปิดแดงนี่เปิดแดงนี่
พี่ปะ
ไม่เราไป ใหม่ได้ปะทำใหม่ได้ปะไม่เห็นเกาะเห็นตรงใกล้ๆเกาะกลางวะ เห็นปะ
ตรงไหน
กลาง
เห็นปะเห็นตรงบึงปะ
โห สองหลังนั่นนะ
เออ
ตรงไหนอะพี่ไกลๆเหรอ
จริงดิ
เออไม่อยู่ข้างบึงข้างๆเมืองอ่ะบึงท้ายเมืองอ่ะ
เห็นทะเลสาบป่ะเห็นทะเลสาบอะทะเลสาบก่อนทางเข้าเมืองอะ
เออ
แป๊บนึงนะทะเลสาบก่อนเข้าเมือง
มันจะมีบ้านสองสามหลังอยู่ตรงนั้นอะ
ข้างหน้านะพี่
เช้ายัง
เช้าแล้วเช้าแล้วเรา
7 โมงแล้วพี่ ไปกันเถอะ
จะเดินเช้าจะเดิน
เดินเช้าเนี่ยแหละเดินมืดไม่ไหวอะพี่ตามแมวมาไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้น
บูลลี่บูลลี่
เดินเดินมืด
เอ้า
วิ่งสุดแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเรา
มึงผลักมันแล้วเมื่อไหร่กูจะได้เสียบ กูจ้องจะเสียบอยู่เนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ก็โดนแดกหรอกพี่
เหี้ยมีดสั้นมีดสั้นก็สั้นจริงๆเลยเหี้ยแบบสั้นสั้น
<laughs>
มันกำลังจะเรียกพวกแล้ว
เลยเหี้ย
ไปรู้จักสมรักคำสิงน้อยไปแล้ว
เราเดิน
ใช่เราไม่มีรถอ่ะพี่
ไปแล้วเราเดินมาแล้วขนาดเนี้ย
เราไม่มีรถเพราะว่าผม skill รถยังไม่เยอะขนาดนั้นอะ
ไอ้เชี่ยมันหน่วงจริงๆนะเนี่ยหมายถึงว่าไอ้เวลาเสียมันตีเสร็จแล้วแม่ง cooldown กว่าจะล้ม
เฮ้ย
ผมตี cooldown เหรอ
ไปได้กี่คน
ใช่
อะไม่มีกุญแจรถคันนี้
สองคนเปล่าวะ
หาในนี้ป่ะหาในนี้เจอป่ะ
เอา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 เหี้ยละ
เฮ้ยสร้างได้สองคนพี่
เฮ้ยพี่อะไรควัน
เดี๋ยว
มีระเบิดป่ะ
เอาผมปาระเบิดควันพี่เอา
เอาแล้วมันมีเสียง
มีระเบิดกระป๋องอ่ะ
มึงปาทำไมอ่ะ
พี่คิดไปเอง
คิดไปเองมึงอะ
มีหลังมาหลังมาหลังมา
เฮ้ยระเบิดควันหายตัวเอ้ยซอมบี้ไม่เห็น
เหี้ยเก็บไม่ได้เหรอ
มันได้ยินนะเนี่ย
เว้ยซอม
มันได้ยินเสียงไอ้เสือเอ้ย จริงๆบอกเขาอย่ายิงปืนโอ้ย
เอ้ยระเบิดควันเอง
ระเบิดควันมันก็มาหาไปล่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันล่อมันล่อมันล่อกูแล้วมันล่อกูแล้ว
มึงบอกว่าอย่าประมาทไอ้เหี้ยอย่ายิงอย่ายิงคน
เอ้ยมาอีกดิมาอีก
อ๋อ
สัตว์เอ้ย
งั้นผมไปเอารถแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ต้ององไม่เอาแล้วของไอ้เหี้ย
เอ้ยคิดไปเองพี่ซอมบี้ไม่มาหรอก
กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยมึงพูดประมาทอ่ะมึงโคตรตัวละครประมาทเลยไอ้สัตว์นั่นนะ
เหี้ยอีกสองช่องเอง
แล้วก็ตีไม่ตายไอ้เสือโอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวผม
ปวดหัวว่ะพี่ฟิล์มออกมา
โอ้ อันนี้ก่อน
พี่รอผมด้วย <coughs>
ดูนะไอ้เหี้ยคนยิงปืนกับคนปาสโมกอะโคตรอย่างเหี้ยเลย
คนเดียวกันปะ
เวลา
ไอ้เหี้ยแล้วบอกไม่เป็นไรคุ้มกันให้มึงตีซอมบี้ไม่ตายด้วยนะจะกูเกือบโดนกัด
ร้านนี้มีเนี่ย
มาเอา
เอาไปก่อนไปก่อนค่อย
กระเป๋าใส่กระเป๋าได้ป่าวะ
เฮ้ยอ๋อพี่ตรงกำแพง
ไอ้ควาย
มีว่ะ
ไอ้ควายเอ้ย
มึง
มันทำเหี้ยอะไรอะพี่
ร้อย คนเดียวแม่ง
งั้นกูเก็บ
ลำมวย ลำรอผมลำมวยไทยก่อนได้ปะ
เคลียร์เคลียร์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาช่วยดิไอ้เหี้ยกูปล่อยแล้วกูปล่อยแล้ว
อ๋อ เอ้ยโดน หวยเดิน
เกลียดท่ารำมึงไว้ไอ้เหี้ย ท่ารำมึงแบบ My Little Pony
เฮ้ยผมบีบอยได้ด้วยนะ
ครับ
ฟิลเราเช็คบ้านเอาไว้
เฮ้ยเราต้องเก็บขยะด้วยนะเนี่ยทั้งบ้าน
เออเออไม่เป็นไรเออ
เป็นไปได้พี่
ไม่มีว่ะไอ้เหี้ย
มีที่อาบน้ำปะ
มีห้องน้ำแต่ว่ามันเปิดไงวะห้องน้ำ
เออสมรัก ลำมวย
เป็นแคมป์ที่แบบว่า บ้านหลังนี้สวยมากเป็นบ้านเหมือนลุงแก่คนหนึ่ง
ไปขอไปดูหน่อย
ที่บ้านนี้ยังอยู่ดีอ่ะ
นี่ไงเจ้าของบ้านมาแล้ว
เอ้ย เอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบ
อะไรวะเนี่ย
พี่ผมวิ่งเลยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อะไรวะเนี่ยไอ้
มันอยู่ไหนแล้ว
ไอ้สัตว์ถ้าเป็น Valorant ก็คือสวนกันเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย มีอาหารหมาไอ้เสือไป
โอ้ยกูไปคอเลย
อร่อย
ลุงก็นั่งเกษียณหน้าบ้านละ
แล้วก็มีลูกหลานมาเยี่ยม
เราจะเผาตรงไหนได้
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องได้ของทองแหละ
ลูกหลานกูไปรำมวยไทยไอ้สัส
เย่อะ
เผาแล้วไม่ไฟไม่ลาม
เผาแล้วมันจะหายหรือ
ไหนว่า
ระเบิด
เอ้า
ไปสิ
จะเปิดล็อก
อ้าว
อ้าว
สตาร์
ฮะ
ว่าไป
อันนี้เป็น
ว่าไป
เซิร์ฟเวอร์ shutdown
หัวเนี่ย
เผาหัวไปหกใบ
เอ้าทำไม
ไม่เผา
กำลังรอ Project Zomboid ปิดระบบ
เผาใบเดียวพอ
อ่าได้
คืออะไรอ่ะ
ว่าไป
เซิร์ฟเวอร์มันปิดคืออะไร
อัปเดตเหรอ
ไป
เอ้ามันอัปเดตเหรอพี่
กูว่าไป
ไม่รู้อ่ะแป๊บนึง
เรียบร้อย
อ๋อไม่ใช่พี่ไอ
เสือ
ไอปลามันเข้า stream ผม
โอ้โอ้
หน้าต่างเปิดสองบานชัวร์
ไปไปไป go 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 ขยายบ้านเพิ่มมากเลย ห้องเช่า
ไม่เนี่ย แล้วมันอยู่ตามกันเต็มเลยโอ้โห เฮลิคอปเตอร์